สวัสดีครับผมนายปีรพง์เหมัทุลินคาราาก,กาศบำนาญอายุ63ปีมีโรคประจำตัวก็คือเบาหวานความดันโลหิตสูงคอเลสเตอรอลเป็นเบาหวานตั้งแต่อายุ42ปีก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลใกล้บา้านทานยาคุณหมอประจำพออายุได้59ปีหมอได้เช็คค่าไตผลปรากฏว่าค่าไตสูง ไตเสื่อมระยะที่3าผมก็คิดนะขับวดใจว่าต่อไปจะได้ฟอกไตแน่นอนก็เลยตัดสินใจเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเพื่อหาอาหารเสือมมารักษาสุขภาพของตัวเองก็ไปเจอภูมินะครับผิตภัณฑ์ที่รักษาฟื้นฟูไตเบาหวานความดันผมก็ทานผลิตภัณฑ์อูมิครบสเดือนก็ไปเช็คค่าไตผลปรากฏว่าค่าไตดีขึ้นผมก็ทานเรื่อยๆ ครบสเดือนก็ไปเซ็คค่าไตค่าไตก็ดีขึ้นผมทานอูมิมาเป็นเวลา3ปีเพรว่าสุขภาพแข็งแรงก็ขออยากฝากแนะนำผู้ที่ไตเสื่อมหวานพราทานผิดพันอูมิเพื่อรักษาสุขภาพของตัวเองก็ผมก็ขอขอบคุณผิดพันอูมิที่ทำให้ผมสุขภาพแข็งแรงไม่ได้ฟอกไตจนปัจจุบันนี้ครับขอบคุณครับ